โอ้เป็นเกษตรกรยังสามารถเป็นนักบินได้นำบ่นี่คืออาชีพที่เกิดขึ้นมาใหม่ครับก็คืออาชีพการบิน การบินบริการเกษตรกร บ่ต้องไปหมุนป่าอ้อยบ่ต้องไปหมุนป่าเขาตั้งแปลงแล้วก็ปล่อยมือสมัยนี้
ครับปล่อยมือครับผม
เฮ็ดงานสบาย
สบาย แต่ก็ต้องดูมันด้วยเผื่อมันบินหนี <laughs>
<laughs> เต็มที่เลยพี่ลังไปพ่นจักไร
สามร้อยครับ
โอ้
วัน
สามร้อยไร่
ครับผม
จะบอกได้ว่ามือมือมือหนึ่งฟาดสองสามหมื่นก็ได้นี่
ว่าถ้าไหวก็ได้ครับ
โบ เฮาโดนบินกับเฮาโดนเดินดินนี่มันต่างกันปะ
ต่างแล้วโดนเดินดินมันเมื่อย
มันเมื่อย
เออ
ครับ เราเราผลที่ได้นะครับต่างบ่
อันนี้ดีกว่าไหม
อันนี้ดีกว่า
ครับ
บ่มันย่องของเขาบ่
เออไม่ย่องดอกเออ <laughs> จะย่องเห็นอย่างนอ
ครับทุกท่านนะครับมื้อนี้ต้อนรับสู่บรรยากาศดีๆ ขออนุญาตเช็คอินอยู่ที่อำเภอปักธงชัยนครราชสีมาครับ มื้อนี้จะพามาเบิ่งนวัตกรรมใหม่ของอาชีพใหม่ถือว่าเป็นอาชีพการบินก็ว่าได้นี่คืออาชีพที่เกิดขึ้นมาใหม่ครับการบินบริการเกษตรกรที่ต้องการความรวดเร็วความประหยัด และกะง่ายแสนง่ายบ่ต้องไปหมุนป่าอ้อยบ่ต้องไปหมุนป่าเขา เที่ยวเติมน้ำเติมปุ๋ยมันเมื่อยมาแล้วครับนวัตกรรมใหม่ทางการเกษตร โดรนการเกษตรของสยามคูโบต้า มื้อนี้จะพามาเจาะลึกว่าพี่เล่าใส่โดรนในการสร้างอาชีพนี่มันเฮ็ดให้เรามีรายได้ประมาณใดแน่คุ้มค่าบ่ยากเกินไปบ่มีการดูแลรักษาจังใดมื้อนี้ครอบคลุมทั้งเบิดเลยนะครับเนื้อหาสาระล้วนๆนะครับมื้อนี้ฟันไปแล้วเช้านี้ประมาณ สามพัน เนาะๆนะครับกับการบินพ่นยาพ่นปุ๋ยเดี๋ยวผมจะพาไปพูดคุยกับอ้ายเพิ่นนะครับพี่ครับเพิ่นยืนอยู่พี่สวัสดีครับพี่ลังครับ
ครับ สวัสดีครับผม
มาคนเดียวเฮ็ดคนเดียว
ครับ
ครับใส่เงินเด้
<laughs>
ใส่ ใส่เงินหลายคน
เล่นกันหลายคน
มื้อนี้มาพ่นหน้านี่คือหน้าเราจริงๆนะครับ
ครับ
จักไรครับปกติเฮ็ดหน้า
เอ่อนานี่ประมาณสามไร่ครับ
ครับผม
แล้วก็มีอ้อยครับ
มีหน้ามีอ้อย
ครับ อ้อยนะประมาณแปดไร่
แปดไร่โอ้อันนี้แรกๆนี่คิดว่าสิ
ครับ
เอามาพ่นรับจ้างอยู่บ่
คิดว่าจะเอามาทำของตัวเองครับ
แค่นั้นเองแต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวแรกมันบ่นี่
ครับ ครับเป็นตัวที่สองครับผม
เฮ็ดมาจากปีแล้วครับ
สองปีครับ
สองปีแล้ว
ครับ
ไปที่ไปคนเดียว
ไปคนเดียวครับผม
ช่วงนี้งานหลายแน่บ่ครับช่วงนี้
ช่วงนี้หลายครับ ช่วงช่วงพวกข้าวโพดพวกอะไรนี่งานจะเยอะไม่ทันเลยครับ
หลาย เอาจริงๆแบบเต็มที่เลยพี่ลังไปพ่นจากไร
สามร้อยครับ วัน
โอ้สามร้อยไร่
<laughs> ครับผม
กระซิบได้บ่ว่าค่าพ่นนี่ไร่เท่าใด แถวแถวนี่
ไร่ละร้อยครับ
ไร่ละร้อยเด้อ
ครับผม
อย่าอย่าบอกได้ว่ามือมือมือหนึ่งฟาดสองสามหมื่นก็ได้นี่
ก็ถ้าไหวก็ได้ครับ
โบ
ครับ
สองสามหมื่นเป็นไปได้เลยครับมื้อนี้นอกเหนือจากความรู้เรื่องการมาคนเดียวแล้วเดี๋ยวจะพาเจาะลึกเรื่องการหาลูกค้าของเรานำเดินนะครับ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวเบิ่งมันวิธีการเติมก่อน
ครับ
เปิดก๊อกนั้นเรียบร้อย
เปิดก๊อกนั่นครับ
เราเห็นก๊อกสองหม่องเด้อหนึ่งหม่องสองหม่อง
ครับ ใช่เพื่อ
ตัวนี้ไปเติมเลย
ตัวนี้ไปเติม
ยี่สิบลิตรเติมเลยครับพี่ลัง
ครับครับเปิดเติมเลยครับ
เติมเลย เติมยี่สิบลิตรแบตก้อนหนึ่งพ่นเบิดบ่ครับเทีเดียว
หมดครับ แบตก้อนหนึ่ง
โดยประมาณก็คือ
พ่นหมด
หนึ่งถังต่อหนึ่งแบตบ่
ใช่ครับโดยประมาณ
โอ้
ครับ
แต่ว่าพี่เรามีแบตจะก้อนครับพี่
มีสามครับ
สามก้อน
ครับ
แล้วก็มีเครื่องปั่นไฟนำ
ครับ
มันทันบ่มันชาร์จทันกันบ่
ทันครับสามก้อนมันจะวนกันพอดี
วนกันพอดี
ครับผม
ก้อนหนึ่งชาร์จจักนาทีพี่
ประมาณแปดถึงสิบนาทีครับ
เอามันเร็วขนาดนั้นเลยบ่
ครับเร็วครับ
แปดถึงสิบนาทีเต็ม
ครับผมเต็ม
โอ้แสดงมาสามก้อนกับเพียงพ่อหมุนเวียน
ใช้งาน ครับ
สำหรับเห็ดคนเดียว
ครับ
เราเห็ดเคยพ่นแบบเต็มที่ได้สามร้อยไร่บ่ได้คุยกันบ่นี่
ไม่ได้คุยครับจริงๆครับได้ครับ
ได้อีหลี บุทุ ธรรมดาเลยคนเดียวนำ
คนเดียวครับผม
สามร้อยไร่
ครับ
โอ้เติมฮอร์โมนเรียบร้อยแล้วก็เติมแบตเข้าไปนี่แบตแล้วครับง่ายๆหิวมาแต๊บแบบนี้
ครับ ครับ เปิดเลยเปิดเลยเนาะ
ครับผม นี่คือ คอดีเลยที่ผมมองว่า
ครับ
พี่เฮ็ดงานสามร้อยได้บ่ได้เสียน้ำมัน จักบาท
ครับ
เนาะบ่ได้เสียน้ำมันจักโอ้เสียน้ำมันค่าปั่น
ค่าปั่น
ค่าปั่น
น้ำน้ำมันลดไป
กับ <laughs> ปั่นกับเบิดหลายอยู่บ่ค่าปั่นน้ำมัน
<laughs> ก็ ร้อยไร่ประมาณสามร้อยครับ
โอ้มีมีค่า
น้ำมันดีเซล ครับผม
ปั่น ปั่นเพื่อชาร์จแบตเตอรี่แล้วครับเครื่องปั่นไฟ
ครับ
กับมีค่าน้ำมันอยู่ร้อยไร่ต่อสามร้อย
ครับ
โอ้ยคุ้ม
<laughs>
ตั้งแปลงแล้วก็ปล่อยมือสมัยนี้
ครับปล่อยมือครับผม
เฮ็ดงานสบาย
สบายแต่ก็ต้องดูมันด้วยเผื่อมันบินหนี <laughs> ครับ
แต่ว่าก็บ่ได้ยุ่งยาก
ครับไม่ยุ่งยากครับผม
โอ้เรารีโมทแบตนานบ่ครับพี่
รีโมทนี่ได้โอ้ สามร้อยไร่ก็ยังไม่หมดนะครับ
บ่เบิด
ครับผม
โอ้ครับผม
ครับ
เราปล่อยมือเด้อครับสบายๆเลยหลังจากตั้งแปลงแล้วก็คือ ปล่อยให้โดรนทำงานสังเกตแต่ว่าความผิดปกติว่าบินออก นอก ที่ตั้งไว้บ่นะครับ
ครับ
แต่นี่ก็จะบินไปเรื่อยๆ
แต่มันไม่ฟุ้งเดี๋ยว
ตั้งระยะตั้งความเร็วเรียบร้อย
ครับเดี๋ยว
อันนี้พ้นแล้วแล้วนะครับจอดละ
ครับ มีแปลงนี่แล้วแล้ว
พ่นเข่าแล้วแล้ว
ครับ
จักไรครับพี่นี่
อันนี้ มันประมาณสองสองไร่เกือบสามไร่นะครับ
หลายคนก็บอกว่ามันจะเป็นอาชีพได้จังใด
ครับ
อาชีพที่เกิดขึ้นได้นั่นก็คือการมีรายได้ตัวนี้สำคัญเลยนะครับว่า เทคนิคการหาลูกค้าของพี่ลังนะครับเรามีเทคนิคแบบใดแน่
ครับ
มีเทคนิคแบบใดพี่ที่เพิ่มว่าลูกค้าเยอะขึ้นมีงานหลายขึ้นเฮ็ดให้เราสามารถเอาโดรนมาประกอบเป็นอาชีพได้ ในการอาชีพบริการเกษตรกรนี่นะ
ครับ อย่างของผมนะครับ อย่างของของ ญาติพี่น้องกันที่เรารู้จักเนี่ย ผมก็จะขอเขาไปฉีด เขาจะจ่ายเงินไม่จ่ายก็ค่อยว่ากันทีหลัง
ไป เอ้า
<laughs> ญาติพี่น้องนะ
ไปพ่นให้เลย
ไปพ่นให้เลยแล้ว ตาม ถนนตามอะไรเนี่ย คนก็จะเห็นคนก็จะมาดูตอนนี้เขาค่อนข้างฮือฮาสำหรับโดรน
ครับ
เขาก็จะมาจ้อดรถดูกันเป็นแถว
โอ
หนึ่งเลยเขาจะมาขอเบอร์โทรไว้
ครับ
ครับ สองเขาจะมาดูแปลงที่เราไปฉีดซ้ำว่ามันได้ผลไหม
อืม
ครับสามเขาถึงจะโทรหาเรา
แสดงว่า
ครับ
พี่ลังใส่งาน
ครับ
ใส่ไอ้ผลงาน
ครับ
ดึงลูกค้า
ครับผม
ผลงานน่ะคือปากต่อปากเขาไปพ่นให้แปลงนี่
ใช่เขา ใช่ได้ผล
มันเขียวงาม
ครับ เขาจะบอกต่อกันเลย
แปลงนี่เขาก็จะบอกพี่น้องที่เขามีอยู่
ครับ ครับ
ครับผมว่าพี่ลังเลยแล้วพ่นดีเขียวดีขนาด
ครับผม
คือเขาเว้าจากความรู้สึกของเขาเลย
ใช่ครับ
นี่คือการเพิ่มลูกค้าเลย
ครับเพิ่มลูกค้านี่คือรักเลย
ครับผม กระซิบจังหน่อยในปัจจุบันนี่สองปีกับการรับจ้างพ่นมานี่
<laughs> ครับ
พี่ลังคิดว่าเจ้าของมีลูกค้าเล่าๆจักไร ต่อปีนี่
ก็ ผมในแปลน มันน่าจะประมาณในแปลนนี้น่าจะประมาณสามพันไร่
ในแปลนนี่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  ครับ โอ้
ครับ <laughs> ในแปลนนะ
ปีหนึ่งสามพันไร่
ครับ ต่อรอบ
ต่อรอบ
อาจจะสองรอบก็ได้
บ่แน่ไอ้แปลงหนึ่งอาจจะใส่บริการถึงสองรอบ
ครับผมใช่
สามพันไร่
ครับ
ราคาบริการอยู่นี่นะครับพี่เป็นคิดราคา ร้อยหนึ่งต่อไร่เก็บไปคำนวณเอาสามพันไร่คูณร้อยไป
ครับ อืม
มันได้เงินล้านมาตัวพี่
เอา <laughs> ก็ เดี๋ยวถามมาเงินไปไหนนะ
เป็นยังพี่คือตัดสินใจซื้อของ คูโบต้าครับพี่
ก็หนึ่งเซลล์ดูแลดีครับ
ครับผม
<laughs> แล้วก็มันมีระบบผ่อน
เอามีระบบผ่อนนำ
ครับผมมีไฟแนนซ์
มีไฟแนนซ์
ครับผม
ครับผม
เราก็ไม่มีเงินซื้อสดเนาะ ก็ก็ผ่อนเอา
ตามที่พี่ ใส่โดรนของคูโบต้ามานี่
<laughs> ครับ
เอาแบบ ศูนย์บริการที่มาแล้วพี่ประทับใจที่สุดเล่าสู่พี่น้องฟังหนะครับ
ครับ คือ เริ่มจากตอนที่ผมยังใช้ตัวเล็กอยู่เลยครับ
โอ้
คือไอ้ตัวเล็กนั้นมันเสีย
ครับ
มันเกิดตกเนาะครับ
อืม
แล้วทีนี้ ผมก็โทรไปหาพี่ที่รู้จักกันในคูโบต้าแกเป็นเซลล์นะครับ พี่ช่วยผมหน่อยโดรนผมมันตกเนี่ยแกก็เอาโดรนแกทีสิบโปรเนี่ยมาบินให้เลย บินแปลงลูกค้าให้เลย
โอ้ เป็นโดรนตัวนี้บ่
เป็นตัวนี้ครับเป็นรุ่นนี้ครับ
ตัวนี้เลย ครับผม
แล้วก็มาถึงไอ้ตัวตอนตัวนี้ที่มีอะไรเสีย
อืม
ครับโทรไปอย่างโทรไปตอนเช้าเนี่ยตอนเย็นเขามาเปลี่ยนให้เลยเคลมประกันเรียบร้อย <laughs> ครับ
โอ้แสดงว่า งานบริการหลังการขายนี่ค่อนข้างจะประทับใจอยู่
ครับ ครับประทับใจดีมากครับ
ครับผม แล้วฟังพี่ลังเว้าเรื่องของอะไรก็มีพร้อมรวดเร็ว
มีพร้อมครับผมรวดเร็วครับ
รวดเร็ว ตัวนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับเรื่องของศูนย์บริการถ้าโทรเอิ้นมื้อนี้มามื้อนี้เลยบ่
ใช่ครับอย่างโทรโทรวันนี้ถ้ามีปัญหาถ้าเครื่องมีปัญหานี่โทรวันนี้ช่างตอนเย็นช่างจะมาเลย
มาเลย
ครับผม
ก็แสดงว่าการบริการหลังการขายของคูโบต้านี่ถือว่ามาเร็วอยู่
ครับถือว่าดีเลย
พี่มั่นใจกับสยามคูโบต้านี่
ครับผมมั่นใจเลยครับผม
เรื่องของโทรเอิ้นนี่เร็ว
ใช่ครับครับเขาเร็ว
ครับผม
ครับ
นี่คือความมั่นใจของพี่ลังที่เพิ่นเลือกใส่ของสยามคูโบต้าคือเรื่องของการบริการหลังการขายถือว่ามีความสำคัญแห่งนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ผมจะบ่เจาะลึกว่าถ้ามันเป็นอย่างสั่นพี่คือบ่ซื้ออีกจักตัวนึงนะ นี่แหละครับพี่น้องครับสำหรับเรื่องเล่าของการเกษตรหลายคนก็จะนึกถึงอยู่แล้วครับคำว่าคูบูต้าคูบูต้า
มีคนโทรมา
มีมากับเกษตรกรไทยนี่
จังหวะเอา
สี่สิบห้าปีนะครับอยู่ในไทยมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นรอบในการเช็ครอบของสยามคูบูต้ามื้อนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิให้เพิ่นมาตอบข้อสงสัยเพิ่มเติมอีกนะครับพอดีมื้อนี้เพิ่นมาเช็ครอบพอดีนะครับเดี๋ยวจะให้เพิ่นมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับสวัสดีครับพี่นมครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
เพิ่นชื่อพี่นมนะครับพี่นมครับเบื้องต้นเลยก่อนที่จะใส่งานโดรนนี่เขามีการตรวจเช็คยังไงครับพี่
ครับอ่าหลักๆเลยนะพี่ก็คือว่าโดรนนะครับเราต้องเช็คว่าเรามีการล็อกล็อกแขนทุกครั้งก่อนก่อนที่บินนะครับอาจจะมีการหลงลืมได้เฮ็ดให้เกิดอุบัติเหตุบางทีเราบ่ได้ล็อกบางทีสตาร์ทแล้วแขนมันพับมันก็เฮ็ดให้ชิ้นส่วนเสียหายได้ครับสองนะครับในตัวระบบของมันก็สิมี
ครับผม
safety อยู่แล้วถ้าเราลืมล็อกมันสิฟ้องขึ้นมาที่รีโมทเลย
รีโมทเลย
อ่าว่าแขนแขนสามลืมล็อกหรือแขนนี้ลืมล็อกอ่าโดรนสิบ่สามารถสตาร์ทติด
ครับผม อ๋อมันมีมีแจ้งในรีโมทเลย
แม่นครับผม
ครับผมแต่ว่าเบื้องต้นเช็ค
ให้เช็คเช็คก่อนครับแม่นหลังจากนั้นนะครับที่สำคัญก็คือสิเป็นในส่วนของแบตเตอรี่ครับ
โดยการมือก่อน แบตเตอรี่
แบตเตอรี่โดรนนี่สำคัญครับว่า เฮาเฮาก็สิเช็คว่าเซลล์แบตเฮาปกติบ่นะครับอ่าถ้าเกิดว่าแบตเฮามันเสื่อมมันหยังมีโอกาสที่ โดรนอาจจะหยุดจ่ายไฟกระทันหันเฮ็ดให้โดรน โดรนตกได้ครับอันนี้ที่สองคือแบต
การ การเช็คเบื้องต้นแบบใดพี่
เช็คเบื้องต้นนี่มันสิเช็คผ่านระบบได้ครับเฮาเสียบแบตเตอรี่เข้าไปแล้วก็เช็คที่รีโมทมันสิฟ้อง
ครับ ลงไป
เป็นเซลล์เป็นเซลล์ขึ้นมาเลยว่า แบตก้อนนี้นี่เซลล์เซลล์เฮาสมบูรณ์บ่นะครับมันสามารถเช็คเช็คได้เลยครับเช็คอุณหภูมิเช็ค
อืม ครับผม
อ่ากำลังไฟอหยังได้ครับตัวนี้ครับ
ทั้งหมดที่ขึ้นอยู่รีโมทเลย
แม่นครับผม
ในจอมอนิเตอร์เลย
แม่นครับ
ครับผม
จุดที่สามก็สิเป็นตัวในส่วนของตัวนี้ครับ
หลังจากนั้นนะพี่
ตัวนี้จะเป็นการใช้ใช้งานอยู่ตลอดเนาะมันสิ ตัวเป็นเขี้ยวรับกับแบตเตอรี่ครับมันก็สิมีโอกาสที่มันความร้อนมันก็สิมีคราบ เขม่าดำๆนะครับตัวนี้อาจจะใช้น้ำยาไอ้ contact cleaner นะครับฉีดปุ๊บทำความสะอาดแห้งปั๊บเลยเป็นน้ำยาเฉพาะชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะ
ครับผมครับนี่คือการตรวจเช็คเบื้องต้น
ฉีด ครับเบื้องต้นครับ
หลังจากแบตแล้วตัวใดพี่หนุ่ม
ตัวที่ตัวเช็คก็คือเป็นในส่วนของของใบนะครับบางที่เขาอาจจะ เวลาใช้งานอาจจะไปตีกิ่งไม้กิ่งหยังใบแตกใบหยังครับมันก็จะมีผลต่อการทรงตัวของโดรน
ครับ
บางที่ใบแตกใบบินอ่าใบใบมันแหว่งมันหยังไปนะครับก็ให้เช็ค ถ้าสภาพมันขาดไปหรือว่าแหว่งก็ควรแนะนำซื้ออะไรมาเปลี่ยนครับเพราะมันจะมีผลกับ การในการบินนะครับในการรักษาสมดุลของตัวโดรนนะครับ
ครับผม ครับผม เช็คใบเช็คยังอีกครับพี่
ตัวใบ ครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ ถังน้ำยาครับเพราะว่า ถังน้ำยามันอยู่กับสารเคมีครับเราต้องหลังจาก
อืม
ไอ ใช้งานทุกครั้งนะครับควรเอาน้ำเปล่ามาเติมแล้วก็ โฟเพื่อเป็นการไล่สารเคมีออกจากพวกสายพวกหัวฉีดนะครับโฟโฟน้ำเปล่าทิ่ม
ครับผม
เพื่อเป็นการล้างถังไปในตัวแล้วก็ล้างหัวฉีดไปในตัวครับตัวนี้มันฉีด ซอยยืดอายุการใช้งานของพวกหัวฉีดพวกปั๊มได้ครับบ่ซั้นมันสิ
โอ้
สารเคมีมันสิไป กัดกร่อนอาจจะเฮ็ดให้ชิ้นส่วนชำรุดเสียหาย
ครับ อืม
อ่าก่อนเวลา ของมันนะครับ
ครับผม
ประมาณนี้ครับ ในส่วนของหัวฉีดครับก็เฮาก็ ถอดล้างทำความสะอาดได้นะครับอ่ะ
ถอดได้
แม่นครับผม
ครับผม
อ่าก็หลักๆก็สิประมาณนี้ครับ
เว้าเรื่องประกันจักหน่อยหนึ่ง
ครับ
หลายคนก็สงสัยอยู่ว่า
มีประกันบ่
ซื้อไปแล้ว มันมีประกัน แบบใดล่ะกับประกันนี่นานบ่พี่
ประกันนะครับก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับอย่างแรกคือประกัน
ครับผม
ประกันในตัวสินค้านะครับก็จะมีแยกย่อยเป็นหมวดอ่ามี สามเดือนหกเดือนหรือสิบสองเดือนครับแล้วแต่ แต่ละชิ้นชิ้นส่วนครับอันนี้คือเป็นประกันตัวโดรน
ครับผม
ตัวที่สองเป็นประกันอุบัติเหตุ
อืม
อ่าแถมประกันอุบัติเหตุให้ หนึ่งปีนะครับ
เพิ่นแถมอยู่แล้ว
ครับแถมประกันอุบัติเหตุให้ครับก็คือ
ระยะเวลาหนึ่งปี ครับ
มีทั้งหนึ่งก็คือประกันชิ้นส่วนสองประกันอุบัติเหตุก็มีให้มีสอง
มีสองแบบนี่คือการลดความกังวลของคนที่ยังบ่เคยใส่งาน
แบบครับ ครับผม ครับ
ว่าใส่งานไปแล้วสิเกิดอุบัติเหตุบ่สิตกบ่บินแบบใดมีปัญหาแบบใดทุกอย่างทั้งเบิดก็คือเพิ่นประกันหนึ่งปี คำว่าหนึ่งปีนี่คือนานเติบเลยเนาะ
ครับ
จนเป็นจนคล่องไว้เนาะปีหนึ่ง
ครับประกัน
ครับผมจนเก่งเลยครับวันนี้หลายคนเนี่ยจะมองว่า
พี่หนุ่มปีหนึ่ง ครับ
มันก็น่าสนใจอยู่แต่บางเทื่อ การซื้อจำนวนเงินก้อนใหญ่ๆบางทีมันก็บ่มี
ครับผม
ช่องนี้มันมีระบบผ่อนบ่มันต้องดาวน์หลายปานใดพี่
อ๋อตัวนี้บ่ต้องห่วงครับถ้าลูกค้า อันนี้เขามีสินเชื่อนะครับของ เอส เค แอล นะครับอันนี้ดาวเริ่มต้นแค่
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
ช่องทางการผ่อนจ่ายมีหลากหลายครับขึ้นอยู่กับลูกค้าสะดวก
ครับ โอ
อยากจ่ายงวดแบบใดสามเดือนหกเดือนปีอ่าครับติดต่อ
้ ได้เบิด
อ่าสอบถามเพื่อนได้ครับเอาที่เขาสะดวก
ครับผมก็คือ
ดาวเริ่มต้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ดาวเริ่มต้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
แล้วก็มี
ช่องทางผ่อนจ่ายมีหลากหลายให้ลูกค้าเลือกสะดวกเลยครับอยากได้แบบ รายเดือน <laughs> รายปีสามเดือนหกเดือนครับอันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าสะดวกครับ
ใช้บริการบ่อยบ่ครับ
ใช่อยู่ใช่ของหลานนี่แหละ
บ่
ครับ
หลังจากเฮาโดรนบินกับเฮาโดรนเดินดินนี่มันต่างกันบ่
ต่างแล้วเดินโดนเดินดินมันเมื่อย
มันเมื่อย
เออ
ครับ เราเราผลที่ได้นะครับต่างบ่
อันนี้ดีกว่าไหม
อันนี้ดีกว่า
ครับ
บ่มันย่องของเขาบ่
เออไม่ยองหรอกเออ <laughs> จะยองเห็นอย่างนอ